สบายดีตอนบ่ายเด้อ มื้อนี้เรามาอยู่ที่วัดบ้านไร่เนาะ อยู่อำเภอลานขุนทด อยู่จังหวัดนครราชสีมาเนาะ อันนี้ก็คืออ่าทางเข้าไปในวัดเด้อ เดี๋ยวนุชมณีจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปอ่าทางวัดของหลวงพ่อคูณเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศทางในเนาะ โดยมื้อที่เรามานี่ก็ฟ้าอากาศสดใสอยู่ เรามาตอนบ่ายเนาะ อยู่ตำบลอ่ากุดพิมานเนาะ อำเภอลานขุนทด จังหวัดนครราชสีมา วัดบ้านไร่เด้อเนาะ อันนี้ก็คือบริเวณภายในวัดแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาแล้วเนาะ เข้ามาเราก็มาซื้อดอกไม้แล้วก็ไปไหว้อยู่หม้องนี้ก่อนจะเข้าไปเบิ่งวิหารเนาะของอ่าหลวงพ่อคูณนั่นเองเนาะ นี่จุดเช็คอินอิหยังต่างๆเนาะ ก็อยู่หม้องนี้เด้อ จุดไฮไลท์เนาะของวัดเพิ่นเนาะ เราก็มาเฮ็ดบุญอยู่หม้องนี้ แล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินอยู่หม้องนี้เด้อ นี่วัดบ้านไร่นั่นเองเนาะ ก่อนจะเข้าไปวิหารอ่าเทพวิทยาคมเนาะ วิหารของหลวงพ่อคูณนั่นเอง
สบายดีเบิดทุกคน มื้อนี้มาพบกับสาวนุชมณีอีกแล้วเด้อ มื้อนี้นุชมณีพาทุกคนมาอยู่ที่วัดบ้านไร่เด้อ อยู่อำเภอลานขุนทดเนาะทุกคน อยู่อ่าจังหวัดนครราชสีมาเด้อทุกคน อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศเนาะ สวยงามขนาดเลยนี่ สวยงามเนาะ แล้วก็มีสระน้ำเนาะ เป็นสระน้ำอ่างปลาเนาะทุกคน เป็นหนองปลาแบบนี้เลย แล้วก็มีเจดีย์พญานาคเนาะทุกคน เดี๋ยวนุชมณีจะพาเข้าไปเบิ่งทางในเด้อ นี่ ทางนี้ก็จะมีอยู่ในน้ำเลยเนาะ พระองค์ปู่พญานาคเนาะ สวยงามบ่ทุกคน สวยงามเนาะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งทางในเด้อ
ตอนนี้เราก็ได้มายืนอยู่ทางขึ้นวิหารเนาะ เทพวิทยาคมของหลวงพ่อคูณนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศที่เราอ่ามาในมื้อนี้ได้ถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ มีความงดงามหลายเนาะ อ่าถ้าก่อนเราจะขึ้นวิหารเราก็ต้องมาอ่าไหว้ขอพรเนาะอยู่หม้องนี้ก่อน ก่อนจะขึ้นไปเทิงวิหารเด้อ
นี่เด้อทุกคน ตอนนี้สาวนุชมณีก็ได้เข้ามาทางอ่าวัดแล้วเด้อ วัดของหลวงพ่อคูณนั่นเองเนาะทุกคน อันนี้ก็คือวิหารหลวงพ่อคูณนั่นเองเนาะ นี่สวยงามขนาดเลย เป็นรูปช้างแบบ
นี่เนาะองค์ปู่พญานาคเนาะองค์ใหญ่ๆเนาะเป็นอ่าพญานาคอยู่สององค์เป็นทางย่างขึ้นไปเทิงวิหารเทพวิทยาคมนั่นเองเนาะก่อนเราจะขึ้นไปเทิงวิหารเราก็จะมาเจออันองค์ปู่พญานาคก่อนเนาะนี่มีสามองค์เด้อนี่องค์หนึ่งก็อยู่ในน้ำเนาะเป็นรูปสีขาวเนาะองค์ปู่พญานาคเนาะสาธุเด้อเนาะขออิหยังก็ขอให้ได้สมหวังเนาะอ่ามื้อนี้ nudmanee ก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งความสวยงามเนาะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเทิงวิหารก็จะมีอยู่ห้าชั้นพู้นน่ะเนาะจะเป็นรูปช้างแล้วก็เป็นรูปที่ว่าสวยงามเนาะอันนี้ก็คือแบบตอนนี้ nudmanee ก็ได้มายืนอยู่อ่าทางหน้าขึ้นวิหารของหลวงพ่อคูณนั่นเองเนาะก่อนเราจะขึ้นไปเทิงวิหารเราก็ต้องได้มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรขออิหยังอยู่นี่เนาะอ่าเพิ่นว่าต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนอยู่หม้องนี้ก่อนเนาะขอพรขออิหยังก็ได้ที่เราอยากขอซี้นะก่อนจะขึ้นไปเทิงวิหารเนาะเทพวิทยาคมของเพิ่นเนาะนี่ก็คือบริเวณทางขึ้นเด้อซึ่งเป็นอิหยังที่ว่าสวยงามอลังการหลายเนาะทางหน้าเรานี่ก็จะเห็นรูปปั้นของอ่าหลวงพ่อคูณเด้อเนาะนี่งดงามอีหลีเด้อถ้าว่าผู้ใดยังบ่ทันได้มาก็ต้องลองมาเบิ่งเด้อมาขอพรเนาะแล้วก็มาเบิ่งความสวยงามแบบนี้เนาะตอนนี้เราก็ยืนอยู่ทางหน้าของทางเข้าเนาะเสียดายแรงเนาะมื้อนี้เพราะว่าเขาเจ้าปิดหั้นนะเนาะเราก็เลยได้เบิ่งแต่ทางนอกเนาะถ้าว่าได้เข้าไปทางในคือสิได้ไปกราบไหว้เนาะอยู่ทางในวิหารของเพิ่นแต่เสียเสียดายเนาะมื้อนี้เสียดายอีหลีเนาะแต่ว่าเราก็ได้ภาพบรรยากาศทางนอกมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่องค์ปู่พญานาคอยู่ทั้งอ่าสองข้างเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นหัวของเพิ่นเนาะหรือว่าลำโตก็จะใหญ่ขนาดเลยเนาะเพิ่นสร้างได้อย่างแบบยิ่งใหญ่อลังการหลายเนาะเบิ่งอ่าอ่าอยู่ตรงกลางก็จะเป็นรูปช้างแบบนี้เลยเนาะตอนนี้แดดออกแล้วก็ฝนตกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะภาพบรรยากาศมื้อที่เรามาเนาะบ่รู้ว่ามันคืออิหยังเนาะอ่ามีแดดอยู่เด้อแต่ว่าฝนตกปรอยๆ <laughs> อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศมื้อที่เรามาเนาะก็จะได้ภาพแบบสวยๆงามๆแบบนี้มาฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะเบิ่งหัวพญานาคเนาะสวยงามมาทุกคนสวยงามอีหลี
นี่เด้อทุกคนตอนนี้ nudmanee ก็ได้อยู่ทางหน้าของอ่าวิหารหลวงปู่หลวงพ่อคูณนั่นเองเนาะสวยงามขนาดเลย ทั้งสองประตูอันวิหารนี่เพิ่นจะมีพญานาคอยู่เด้อนี่สวยงามขนาดเลย แต่ว่าจะย้อนแสงหน่อยนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้ nudmanee มานะเป็นช่วงแลงๆแล้วก็เลยแบบภาพมันจะเป็นเงาๆแบบนี้เนาะทุกคนแต่ก็สวยงามอยู่แหละ เดี๋ยวจะพาย่างเข้าไปทางพุ่นเด้อเพราะว่ามีคนอยู่เนาะนี่เนาะอืมตอนนี้ nudmanee ก็ได้มายืนอยู่นี่กลางเลยนะทุกคน สวยงามมากเลย แต่ว่าย้อนแสงจักหน่อยแต่ก็สวยงามอยู่แหละทุกคน แต่มื้อนี้เขาเจ้าปิดเด้อเราก็เลยเข้าไปทางในบ่ได้เนาะจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนี่สวยสวยอยู่เนาะนี่เด้อสวยงามขนาดเลยทางนี้ก็จะเห็นทางเข้าเนาะสวยงามขนาดเลยนี่เนาะทุกคน ตอนนี้ nudmanee ก็ได้มาฮอดอ่าวิหารของหลวงหลวงพ่อคูณนั่นเองเนาะอยู่โคราชเด้อทุกคนนี่ก็จะสวยงามขนาดนี้เลยอ่ะทุกคนแต่ว่าเขาเจ้าปิดเนาะก็เลยเข้าไปทางในบ่ได้แต่ก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อสวยงามขนาดเลยเนาะย้อนแสงจักหน่อยเนาะก็เลยได้มาทางข้างเนาะเบิ่งทางข้างนี้เพิ่นก็จะมีปล่อยปลานำเด้อทุกคนแบบมีอ่างปลานำแล้วก็มาปล่อยปลาอยู่หม้องนี้ได้เนาะนี่เดี๋ยว nudmanee จะให้เบิ่งปลาเด้อเขาจะมาปล่อยปลาเนาะ
ปลาหลายขนาดเลยอยู่ทางวัดของเพิ่นเนาะ เพราะว่าอยู่ทางวัดนี้นอกจากสิว่าเรามาเฮ็ดบุญมาขอพรแล้วเราก็มาปล่อยปลาอยู่หม้องนี้ได้เนาะ แล้วก็ปล่อยนกซี้นะเนาะ แล้วก็มาเบิ่งความสวยงามขององค์ปู่พญานาคเนาะอยู่ในน้ำเนาะ แล้วก็รอบๆวิหารเพิ่นก็จะมีต้นไม้ปลูกต้นไม้แบบล้อมรอบเลยเนาะ เป็นแบบคือแบบธรรมชาติหั้นน่ะเนาะ นอกจากนี้ก็ยังมีองค์ปู่พญานาคเนาะที่ใหญ่เนาะ แล้วก็เพิ่นสร้างแบบศิลปะเนาะยิ่งใหญ่อลังการขนาดเลยเบิ่งบรรยากาศเนาะ สวยงามอีหลีเนาะที่เรามามื้อนี้เนาะก็รู้สึกแบบอิ่มอกอิ่มใจเนาะอิ่มบุญเด้อทุกคนเนาะเพราะว่าเราได้มาเฮ็ดบุญเนาะแล้วก็มาขอพรแล้วก็มาไหว้พระจั่งซี้นะอ่าถ้าว่าผู้ใดบ่ยังบ่ทันได้มาเนาะก็มาเอาบุญนำกันเด้อมื้อนี้เพราะว่านุชมื้อนี้เอาบุญมาเพื่อพ่อแม่พี่น้องนำเนาะมาขอพรขออิหยังซี้นะเนาะ มื้อนี้นุชมื้อนี้ก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางสปป.ลาวแล้วก็อยู่ทางอ่าประเทศไทยเนาะที่ติดตามนุชมื้อนี้ก็ขอให้ได้บุญนำกันเด้อมื้อนี้เนาะขออิหยังก็ขอให้สมหวังเนาะแล้วก็เฮ็ดอิหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อขอให้มีเงินมีคำหลายๆแล้วก็มีความสุขเนาะสำคัญก็คือความสุขบ่เจ็บบ่ไข้เนาะอ่ามื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสได้มาไหว้แล้วเด้อหลวงพ่อคูณเนาะเพราะได้ยินได้ยินแต่คำเพิ่นเล่าเพิ่น อ่ากล่าวขานกันมาเนาะมื้อนี้เราก็ได้มายืนอยู่ต่อหน้าเพิ่นแล้วเนาะอยากได้หยังก็ขอเอาเด้อเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่ว่าเมตตาคนเนาะแล้วก็มีแต่อ่าการให้ซี้นะเนาะมื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสมาไหว้แล้วเราก็ขอเอาเด้อถ้าว่าผู้ใดอยากได้หยังก็ขอเอาเนาะอ่า เพิ่นมีลูกศิษย์ลูกหาหลายเด้อหลวงพ่อคูณเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่มีเมตตาเนาะแล้วก็ช่วยเหลือคนจั่งซี้นะเนาะเพิ่นก็เลยมีลูกศิษย์ลูกหาหลายบ่ว่าจะอ่าอยู่ทั่วประเทศเลยเนาะลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหลายเนาะเพิ่นเขาก็เลยแบบอ่านับถือเนาะมาขอพรมาขออิหยังก็ได้ซี้นะอ่าอยู่หม้องนี้ก็คืออยู่นครราชสีมาเด้อถ้าว่าผู้ใดยังบ่ทันได้มาเนาะก็อ่าลองเดินทางมาเบิ่งความสวยงามเนาะของวัดเพิ่นเด้อเนาะ ขอให้สุขกายสบายใจเบิดทุกคนเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สำหรับคลิปนี้นุชก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เด้อทุกคนมื้อนี้เราก็ได้พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆของวัดเนาะแล้วก็มาเฮ็ดบุญนำเนาะมาเฮ็ดอ่ามาเบิ่งความสวยงามงามของวัดแล้วเนาะตอนนี้เราก็จะได้กลับแล้วเด้อนี่พาทุกคนมาเอาบุญเนาะแล้วก็มาเบิ่งความงดงามของวัดหลวงพ่อคูณนั่นเองเนาะมื้อนี้เราก็มีบุญวาสนาได้มาฮอดมาถึงเนาะก็เลยมีโอกาสได้มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องอ่าทางฝั่งลาวของเราได้เห็นเนาะว่าวัดของประเทศไทยนี่สวยงามปานใดเนาะถ้าผู้ใดอยากมาก็มาได้เด้อนี่มาไหว้พระขอพรเนาะนี่สวยงามขนาดเลยทุกคน ถ้าไผอยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมมาเด้ออยู่นครราชสีมาเนาะอยู่อำเภอลานขุนทดเนาะทุกคนอยู่บ้านไร่เอออยู่วัดบ้านไร่เด้อสำหรับคลิปนี้นุชมณีก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เนาะนี่มาหาปุ่นไปนำกันเด้อขอขอบใจบ๊ายบายสบายดีเบิดทุกคนเลย
ฝากกดติดตาม nudmanee แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ nudmanee เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะขอขอบใจสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเลยเด้อบ๊ายบายสบายดี